กองทัพพม่าโจมตีทางอากาศเข้าใส่โรงพยาบาลในมยออู รัฐระไข่หรือรัฐยะไข่ประเทศเมียนมา ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวชินวินนิวส์เอเจนซี่ได้รายงานว่าการโจมตีทางอากาศที่ปฏิบัติการโดยกองทัพพม่า ในการโจมตีโรงพยาบาลในมยออู รัฐยะไข่ ประเทศเมียนมาหรือพม่า การโจมตีดังกล่าวส่งผลให้มีประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตจำนวน สามสิบสาม ราย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า แปดสิบ คน ในจำนวนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั้น ได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวน ยี่สิบ คน ในช่วงที่ผ่านมากองทัพพม่าหรือกองทัพเมียนมาได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ เข้าใส่อาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างรวมทั้งโรงเรียนและโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต นี่เป็นสภาพโรงพยาบาลมยะอูครับ หลังจากที่ถูกกองทัพพม่าทำการโจมตีทางอากาศเข้าใส่ การโจมตีเกิดขึ้นในช่วงระหว่างค่ำคืนวันที่ เก้า และ สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา